สวัสดีครับนักลงทุนครับพบกับผมนะครับชัยยศ จิวางกูลนะครับหรือว่ากระจังนะครับผมก็เรามาอัปเดตนะครับในส่วนของทางด้านสัญญาณเทคนิคนะครับในส่วนของตัว Set Index นะครับ TFEX นะฮะทองคำด้วยว่าเป็นยังไงนะครับต้องบอกว่าวันนี้เรามีการเปลี่ยนมุมมองเล็กน้อยนะครับใครที่ได้ติดตามกันในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะฮะอ่ะโอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามา พูดในส่วนของตัว Set Index ก่อนนะฮะ อันนี้เป็นภาพ Set Index นะฮะที่ คุ้นเคยกันอยู่นะฮะเราก็พูด กันมาต่อเนื่องแล้วเนาะนะครับว่าตัว Set Index เนี่ยยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นนะฮะ อันนี้นะฮะ Set Index นะฮะเป็นทิศทางขาขึ้นแบบนี้นะครับ นะครับคือภาพรวมระยะกลางนะฮะจนถึงระยะ กลางแล้วกันนะครับมันยังไม่ได้เสียทิศทางนะครับเพราะว่ายังอยู่ในทิศทางของ Sideway Up นะฮะแล้วก็ตัวดัชนีเนี่ยสามารถยังยืนปิดเหนือเส้น10 วันได้นะฮะอันนี้ถือว่าดูดีนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมเชื่อว่าตัวแท่งเทียน2ตัวแท่ง2แท่งนี้นะฮะที่มีการย่อลงมานะฮะที่มีการย่อลงมาหลังจากไม่ผ่านตัวเส้น200วันนะฮะแล้วก็ตัว RSI เนี่ย พลิกตัวจากแดน overbought นะครับที่เราย้ำมาตลอดนะฮะว่าแดนตรงนี้เนี่ยมันผ่านได้ไม่กี่ครั้งหรอกนะฮะเราเน้นแค่การของการเก็งกำไรแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็ไม่อยากให้ถือหุ้นเยอะด้วยนะฮะก็พลิกลงมาจริงๆนะฮะประกอบกับในส่วนของเครื่องมือ MACD เนี่ยมันเริ่มมีการ flat นะครับคือมันออกด้านข้างนะฮะเพราะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าโมเมนตัมแบบนี้เนี่ย มันยังกดดันนะฮะให้ตัวดัชนีเนี่ยมีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาอยู่นะฮะแม้ว่าวันนี้เนี่ยตลาดหุ้น รอบบ้านนะฮะจะเขียวนะฮะแต่ว่า ด้วยโมเมนตัมของทางด้านสัญญาณเทคนิคตรงนี้เนี่ยผมบอกว่ามันยังมีโอกาสอ่อนตัวได้จริงๆนะฮะเพราะนั้นวันนี้เนี่ยเรามองเป็นลักษณะ อ่อนตัวลงมานะครับ แนวรับนะครับที่เรามองกันไว้นะครับที่เรามองไว้ก็คือโลเมื่อวานนี้นะครับประมาณแถว 1,400 จุดก่อนนะฮะหรือว่าถ้าจะมี error ลงมาเนี่ยก็อาจจะเป็นสัก1395 ตรงนั้นเป็นไปได้นะฮะก็คือเรามองแนวรับ2แนวนี้นะครับในการเข้าซื้อเล่น rebound 1395 ถึง 1,400 จุดนะฮะเป็นแนวเล่น rebound นะฮะส่วน ระยะกลางๆนะฮะระยะกลางๆนะฮะ เดี๋ยวผมขยายตรงนี้ให้ดูนะฮะ ตรงนี้นะครับตัวดัชนีเนี่ยมันมีในส่วนของการทำ โทษทีครับในการเปิด gap ตรงนี้นะฮะ ก็คือ gap เนี่ยจะอยู่ประมาณ1375นะฮะ ถึง1390แล้วกันประมาณนี้ ตรงนี้นะฮะ gap นะครับ1375ครับถึง1390นะฮะเพราะนั้นเนี่ยเรายังเชื่อว่าเซ็ตนะฮะยังมีโอกาสที่จะลงมาปิด gap ตรงนี้ก่อน นะฮะแล้วดูจังหวะในการเล่น rebound คือโซนนี้นะฮะคือเล่น rebound ในโซนนี้นะฮะเพราะนั้นระยะสั้นเรามองอ่อนตัวลงนะครับถึงแม้วันนี้อาจจะมีการ rebound ขึ้นไปนะครับแต่เราเน้นเรื่องของการขายนะฮะ นักทุนนะครับ IC ด้วยนะฮะวันนี้ถ้ามีการเขียวขึ้นไปนะครับถ้าตลาดเขียวขึ้นไปเน้นขายนะฮะ แล้วก็รอจังหวะในการย่อตัวนะครับเล่นถ้าใครเล่นสั้นๆนะฮะ ก็1395นะครับถึง 1,400 จุดนะฮะเป็นจุดในการเล่น rebound ในระหว่างวันนะฮะส่วนถ้าใครบอกว่าฉันไม่อยากเล่นสั้นนะฮะอยากเล่นเป็นรอบๆก็คือขายนะฮะขึ้นเน้นขายนะฮะแล้วก็รอย่อปิด gap ตรงนี้นะฮะในการเข้าซื้อคืน นะฮะอันนี้เป็นกลยุทธ์นะฮะเรามีการเปลี่ยนกลยุทธ์นะฮะเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะบอกให้เน้นการ trading นะครับเก็งกำไรลงซื้อขึ้นขายนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยขึ้นขายนะครับแต่ว่าตอนลงเนี่ยอาจจะรอจังหวะในการซื้อนิดนึงนะครับเพราะว่าโมเมนตัมของตัว SET Index เนี่ยมันดูแล้วอาจจะเพี้ยนๆไปนิดนึงในช่วงนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของตัว SET Index นะฮะส่วนระยะกลางๆนะฮะถ้า SET Index นะฮะยังไม่หลุดตัวบริเวณ เส้น trend line นะฮะ แนวนี้นะครับ ก็คือประมาณแถวเส้น10วันเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับผมก็ขอเอาใช้ตรงแนว gap เนี่ยเป็นแนวตัดสินเลยนะครับก็คือ1375ถ้าย่อตัวแล้วไม่หลุดแนวนี้ไม่มีอะไรนะฮะก็คือยังเป็นลักษณะทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับเป็นลักษณะของการปรับฐานชั่วคราวนะครับแต่ว่าถ้าหลุดแนวนี้ไม่ดีนะฮะ มีโอกาสจะเปลี่ยนทิศนะฮะอันนี้นักลงทุนจำดีๆเลยนะครับ1375เป็นจุดเปลี่ยนทิศนะฮะถ้าไม่หลุดโอเคถ้าหลุดมีโอกาสเปลี่ยนทิศนะฮะจากขึ้นเป็นลงนะฮะอันนี้จุดสำคัญเลยนะฮะโอเควันนี้ผมคิดว่าภาพน่าจะชัดเจนเนาะ นะฮะก็พยายามจะพูดให้แบบ เคลียร์ให้นักลงทุนนะครับจะได้มีจุดในการกำหนดกลยุทธ์ในการลงทุนที่ดีนะฮะอ่ะโอเคทีนี้เรามา ต่อกันนะฮะในส่วนของ ภาพทางด้าน สัญญาเทคนิคนะฮะในส่วนของตัวหุ้นแนะนำนะครับก็บอกว่าก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้นเดิมๆนะฮะที่เราเคยแนะนำมาแล้วนะช่วงก่อนหน้านี้ก็คือตัว RBF นะฮะแล้วก็ตัว All Inspire นะฮะอ่ะโอเคมาตัวแรกกันเลยนะครับ RBF นะฮะ โอเคกราฟโดยรวมของตัว RBF เนี่ยยังเป็นทิศทางขาขึ้นนะฮะเพราะว่ายังเลี้ยงตัวเหนือเส้น10วันได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ indicator เนี่ยโอเค MACD ทิ้งตัวลงนะครับแต่ว่าตัวโมเมนตัมเนี่ยพอดีผมไม่ได้เปิดให้ดูนะครับมันเริ่มผงกหัวขึ้นรวมถึง RSI ด้วยนะครับแล้วก็ลงมาบริเวณเส้น10วันนะฮะที่มักจะ rebound ขึ้นมาได้นะครับก็เลยลุ้นของการเกิด technical rebound นะฮะแนวรับนะครับ 6.4 นะครับแนวต้าน 6.8 นะฮะแล้วก็7บาทนะส่วนจุด cut loss ที่ 6.2 นะฮะ ส่วนตัวที่2นะครับเป็นตัว O นะครับตัว O ก็ซ้ำมาจากเมื่อวานนี้นะฮะที่เราแนะนำมาแล้วรอบหนึ่งนะเมื่อวานนี้ก็ขึ้นไปนะฮะแต่ว่าเหมือนขึ้นแล้วมันไม่สุดนะฮะเพราะว่าขึ้นแล้วมีการย่อตัวลงมานะครับแต่ว่าดูโมเมนตัมโดยรวมเนี่ยไม่ได้เสียทิศทางนะครับยังอยู่ในทิศทางของ sideway up สวยงามเลยนะฮะก็เลยเอา หยิบยกมาแนะนำอีกวันหนึ่งนะฮะก็คือไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะฮะราคายืนเนี่ยเส้น10นะฮะ volume เข้ามานะครับ indicator ก็ชี้ขึ้นสนับสนุนนะฮะ โอเคแนวรับนะครับ 3.4 นะฮะแนวต้าน 3.52 นะครับแล้วก็ 3.6 นะฮะส่วนจุด cut loss ที่ 3.32 นะฮะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามา ต่อกันนะครับ ในส่วนของTFEX บ้างนะฮะ S50 นะฮะ
S50
S50 นะฮะในส่วนของตัว TFEX นะฮะก็เมื่อวานนี้ คล้ายๆกับตัวเซ็ตนะครับก็คือเสียทิศทางเล็กน้อยนะครับคือ ตลอดเวลาเนี่ยมีการไต่ระดับขึ้นมาเหนือเส้น10นะครับคือตอนนี้โมเมนตัมระยะยาวๆเนี่ยยังไม่ได้เสียทางนะฮะก็คือเหมือนเซตเลยนะครับคืออยู่ในทิศทางขาขึ้น นะฮะราคายืนเหนือเส้น10นะฮะแต่ว่าด้วยโมเมนตัมของตัว RSI ที่ทิ้งตัวลงนะครับแล้วก็ MACD เนี่ยที่มันเริ่มแฟลตนะฮะคือแบบเหมือนไม่มีแรงส่งแล้วนะครับเราก็มองคล้ายๆกับตัวเซ็ตนะฮะคือวันนี้เรามีการเปลี่ยนกลยุทธ์นะฮะสำหรับตัว TFEX นะฮะก็คือเราเน้นในฝั่งของตัว short นะฮะก็คือถ้ามีการดีดตัวขึ้นไปแนวต้านบริเวณ 945 95 950 เน้นเปิด short นะฮะแล้วก็เพื่อรอปิดที่บริเวณ gap นะครับ920 ตรงนี้นะฮะ ตรงแนว gap นี้นะครับ920ถึง930นะครับบริเวณนี้นะครับเป็นแนวเปิดปิด gap นะฮะ โอเค มาดูนะครับในส่วนของตัวทองคำบ้างนะฮะ ทองคำต้องบอกว่ายังอยู่ในทิศทางที่เรามองกันไว้นะครับหรือเรายังไม่ได้ผิดทางนะเพราะว่าเราให้ ลองช่วงอ่อนตัวมาตลอดนะครับซึ่งล่าสุดก็ ดีดตัวขึ้นมาตรงบริเวณเส้น10แล้วนะฮะแล้วก็ indicator มีการชี้ขึ้นเพราะนั้นวันนี้เน้นในฝั่ง long position นะฮะเหมือนเดิมนะฮะก็เป็นลักษณะของการเก็งกำไรนะฮะส่วนแนวต้านรอบนี้เรามองไว้ที่1725ถึง1740นะฮะแล้วก็แนวรับเนี่ยมองไว้ที่1707ถึง1700นะฮะส่วนจุด cut loss ที่1690นะครับ โอเคส่วนในส่วนของตัว block trade นะฮะจะเป็นตัว KCE นะฮะ อันนี้ทิศทางโดยรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับเพราะว่ามีการไต่ระดับขึ้นแบบ sideway up นะฮะ indicator อะไรก็ยังโอเคนะฮะก็แนวรับเนี่ยเรามองไว้ที่ 19.3 นะแนวต้าน 20 แล้วก็ 20.5 นะครับส่วนจุด cut loss ที่ 19 บาทนะฮะอีกตัวหนึ่งนะครับเหมือนในฝั่งของกลยุทธ์นะครับคือ GFPT นะครับแต่ว่าถ้าใครจำกันได้ GFPT เมื่อวานนี้เรามีแนะนำในส่วนของตัว Block Trade มาอยู่แล้วนะฮะก็โดยทิศทางโดยรวมก็ยังโอเคเลยนะฮะยืนเหนือเส้น 10 นะฮะแล้วก็ไต่ระดับขึ้นไปนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะฮะ แนวรับนะครับ 12.8 นะฮะแนวต้าน 13.5 แล้วก็ 14 บาทนะครับส่วนจุด cut loss ที่ 12.10 นะฮะ อ่ะโอเคนี่ก็ครบถ้วนนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันในเรื่องของทางด้านถามตอบบ้างนะครับ มาตัวแรกนะฮะจัสมินนะฮะแนวรับแนวต้านนะฮะ จัสมินต้องบอกว่าไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยทิ้งลงมาตรงบริเวณเส้น10นะฮะวันนี้ถ้าหลุด 3.80 นะครับไม่เอานะฮะไม่เอานะฮะดูแนวรับ 3.80 นะฮะ ถ้าหลุดไม่เอานะฮะ wait and see ไปนะส่วนแนวต้านเนี่ยมองว่าอาจจะเด้งขึ้นไปแถว4บาทได้นะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับคุณปิยพรนะฮะ ฮัลโหลครับโทษทีครับพอดีสายเข้าโทษทีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับคุณปิยพรคุณมู่หลานะครับคุณพักวิมลนะครับพี่ณรงค์นะฮะคุณทัศนีคุณป้ายนะฮะ พี่นายนานะฮะคุณซินดี้นะฮะ คุณสมใจคุณวิสิตนะฮะ คุณวิสิตถามมาบีกริมนะฮะ บีกริมก็ไม่ดีเช่นกันนะฮะเพราะว่าเนี่ยลงมาที่บริเวณแนวรับพอดีเลยนะฮะตรงนี้เลยแหละนะฮะเส้น10วันเลย 53.75 เลยตรงนี้เลยนะครับเพราะนั้นผมให้นิดนึงก็แล้วกัน 53.5 นะฮะถ้าไม่หลุดนะฮะอยากเล่น rebound โอเคแต่ถ้าหลุดไม่เอาเลยนะฮะแล้วก็แนวต้านเนี่ยมองว่าเด้งไปประมาณสัก56นะฮะแล้วก็59นะฮะแต่ทิศทางโดยรวมเสียวๆเหมือนกันนะมัน 50-50 นะฮะต้องเรียนอย่างนี้เลยนะคุณวิสิตครับ AWC นะฮะAWC กราฟก็ มัน 50-50 วันนี้จริงๆก็บอกว่าหลายๆตัวที่ถามมาตั้งแต่จัดมินนะฮะ ทีนี้ บีกริมมันลงมาเส้น10หมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นแนวจิตเขาเรียกเป็นแนวรับสำคัญเลยนะฮะไม่ควรหลุดในระยะสั้นๆเพราะฉะนั้นวันนี้นี่เหมือนกันเลยนะฮะ AWC ตรงนี้เลย 4.78 ตรงนี้เลยนะฮะ ก็ถ้าไม่หลุดอยากเล่น rebound ก็พอได้นะแต่ถ้าหลุด wait and see นะครับไม่เอานะฮะแล้วก็แนวต้านมองแถวบริเวณ5บาทนะฮะปตท GC เมื่อวานนี้ผมเรียนไปแล้วนะฮะคุณ เดี๋ยวนะสักครู่นะ คุณฉัตรวรงค์นะฮะเราเรียนไปแล้วนะว่ามัน overbought นะฮะแล้วผมก็เน้นย้ำเมื่อวานนี้นะครับหลุด50ให้ขายนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมันก็ลงเมื่อวานนี้มันก็ลงมาจริงๆนะฮะเพราะนั้นวันนี้ถ้าอยากจะรับคืนนะฮะดูบริเวณเส้น10วันนะฮะ 47.5 ประมาณนี้นะครับในการซื้อคืนนะครับในการเล่น trading นะครับถ้าอยากเล่นสั้นนะฮะส่วนแนวต้านก็มองแถว50บาทนะครับบริเวณที่เราบอกนะฮะแล้วก็53บาทอีกทีหนึ่งนะฮะ ต้องเรียนอย่างนี้ครับคุณฉัตรวรงค์นะฮะหุ้นปตท GC เนี่ยมันเป็นหุ้น commodity มันจะมีรอบการเล่นนะฮะเพราะนั้นถ้าหมดรอบต้องหยุดนะฮะต้องเรียนอย่างนี้เลยนะฮะเพราะว่า เกิดน้ำมันมันพลิกลงแรงๆเนี่ยมันเจ็บตัวนะฮะต้องเรียนอย่างนี้นะเพราะนั้น ไม่ต้องรักมันแบบยาวๆเลยใจเย็นๆนะค่อยๆดูตามสถานการณ์นะฮะมันเป็นหุ้น commodity ตามราคาน้ำมันนะฮะเพราะนั้น เรามาระวังนิดนึงนะฮะ TKN นะฮะ โอ้โหเมื่อวานนี้พุ่งขึ้นมาแรงนะโอ้โห RSI 82นะฮะโอ้โห ผมคงไม่อยากให้มา เอาเป็นว่าแนะนำเป็น trading แล้วกันนะฮะแต่ว่าถ้าผิดทางต้องรีบหนีแล้วก็แล้วกันนะฮะจุดแนวต้านคือ high เดิมเมื่อวานนี้นะ 11.2 นะครับจุด cut loss ถ้าผิดทางเนี่ย 10.3 นะฮะ low เมื่อวานนี้นะครับส่วนแนวรับเนี่ยก็ ประมาณสัก 10.6 แล้วกันนะฮะประมาณนี้เนาะแต่ว่าเรามาระวังนะ RSI 80 กว่านี่มันไม่ใช่จังหวะที่คุณจะมาสู้ตายอะไรช่วงนี้อยู่แล้วนะฮะเป็นแค่เล่นตามน้ำแค่นั้นเองนะครับคุณพรเพนนะฮะเรามาระวังนิดนึง คุณอ้อยประภานะฮะเมื่อวานนี้ต้องขออภัยเลยนะครับตัว TU นะครับลงมาหลุดแนวที่เราบอกนะครับ 13.2 นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มีการเด้ง rebound ขึ้นมา cut loss นะฮะ cut loss นะฮะต้องขออภัยจริงๆนะครับตัวนี้เราผิดแล้วฮะต้องยอมรับนะฮะ แนวต้านนะฮะแพลตินัมนะฮะ แพลตินัมนองแนวต้าน high เดิมเมื่อวานนี้ 3.7 นะฮะส่วนแนวรับ 3.3 นะฮะ KCE มีบอกไปมีอยู่ในนี้อยู่แล้วนะฮะKCE นะครับแนวรับตามนี้นะ 19.3 นะครับแนวต้าน 20 แล้วก็ 20.5 นะครับ TOA ครับTOA ไม่ดีนะฮะต้องเรียนอย่างนี้เลยเนี่ยหลุดเส้น 10 เพราะฉะนั้นวันนี้ wait and see นะครับนั่งทับมือไปก่อนนะฮะ แล้วก็รอให้ยืนเส้น 10 นะฮะ36 บาทค่อยเล่นนะฮะวันนี้36.5 นะฮะเอาเป็น37แล้วกัน ถ้ายืน37ได้ค่อยเล่นนะฮะ TOA นะครับ AI เนี่ยก็เมื่อวานนี้มีแนะนำไปแล้วนะครับโดยรวมยังไม่ได้เสียทิศทางมากนะแต่ว่าระยะสั้นๆเนี่ยเสียแน่เพราะว่าเมื่อวานนี้แท่งเทียมมันลงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหลุด 1.28 ดูจุดในการล็อกกำไรนะฮะ 1.28 ตรงนี้เนี่ย RSI มัน ลงมาจากเขต overbought นะครับวันแรกเองนะไม่ต้องรีบนะฮะเพราะฉะนั้นการซื้อไม่ต้องดูการซื้อนะครับดูการขายล็อกกำไรนะฮะ 1.28 ถ้าหลุดเส้น 10 ให้ขายล็อกกำไรออกมานะฮะ Advance นะฮะ Advance จริงๆผมบอกว่ามันเป็นหุ้นถือลงทุนกินปันผลได้อยู่แล้วเพราะนั้น199อะไรผมว่ามันโอเคมันก็สูงไปนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะแต่ถ้าดูตามกราฟเนี่ยมันก็โอเคมันก็ 50-50 บริเวณเส้น 10 นะฮะ ก็เอาเป็นว่าแนะนำซื้อถัวดีกว่านะฮะ190 192นะฮะประมาณนี้นะย่อมาซื้อถัวนะครับแนวโน้มก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ Advance ต่อไปแล้วนะคุณมนทิลานะครับ TTW นะครับ X Water นะฮะ TTW แนวต้าน 14.3 นะฮะ East Water 10.8 นะครับแนวต้านนะครับ ราชบุรีนะฮะ ราชบุรีหลุดเส้น10นะเพราะนั้นวันนี้ต้องให้เด้งกับยืนเส้น10ก่อนนะฮะ68 บาทนะถ้ายืนได้ค่อย follow นะฮะแล้วก็มองแนวต้านแถว71 บาทนะฮะถ้ายืนไม่ได้ไม่เอานะฮะ wait and see ไป IVL เมื่อวานนี้ผมมีแนะนำว่าให้ขายใช่ไหมฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะคุณณัฐวัฒน์ฮะคุณ ธนวัฒน์นะฮะเมื่อวานนี้แนะนำให้ขายนะฮะ เปลี่ยนทิศไหมต้องบอกว่ามันยัง 50-50 เพราะมันยืนเส้น10นะฮะถ้าหลุด30อันนั้นเนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนทิศนะตรงนี้ wait and see ไปก่อนแล้วกันถ้าเมื่อวานนี้ขายมาแล้วนะฮะแล้วก็รอดูว่า30ยืนได้ไหมถ้า30ยืนไม่ได้อันนั้นไม่เอาถ้ายืนได้ค่อยดูจังหวะซื้อคืนแล้วกันนะฮะ แนวรับ CK นะฮะ โอ้ CK สูงไปผมว่าสูงไปหน่อยนึงนะ RSI มัน74นะฮะ ก็ถ้าอยากจะซื้อเนี่ยอาจจะดูโลเมื่อวานนี้ 19.5 นะฮะแล้วก็แนวต้านประมาณ 20.5 นะครับก็คือหายเมื่อวานนี้นะครับปตท.สผ.นะฮะปตท.สผ.เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสจะย่อลงมาบริเวณเส้น10นะฮะ 92.5 ถึง 93 นะฮะเพราะนั้น รอซื้อช่วงอ่อนตัวแล้วกันนะครับช่วงนี้ถ้าราคาน้ำมันไม่ขึ้นก็ยังไม่ได้มีแคตตาไลซ์อะไรที่จะเข้ามานะฮะ คุณชัดชนานะฮะชัดชนาปตท.สผ.ตอบแล้วนะเหลือ BH นะฮะ BH โห 50-50 นะฮะลงมาเส้น10เหมือนกันเลยก็ดูบริเวณ120 บาทแล้วกันนะฮะถ้ายืนได้อยากเล่น rebound ก็โอเคนะฮะแต่ว่าถ้ายืนไม่ได้เนี่ยก็แนะนำไว้ใน C นะฮะ ส่วนแนวโน้มเนี่ย ถ้านักทุนโทษทีครับถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติยังไม่เข้าเนี่ยซึ่งเป็นลูกผู้ป่วยหลักๆของ BH เนี่ยผมว่าก็เหนื่อยเนาะนะฮะอันนี้ก็เพิ่มเติมให้แล้วกันนะฮะ CPO นะครับแนวรับ71นะครับแนวต้าน73นะครับ EPG เมื่อวานนี้เนี่ยแสดงว่าไม่ได้ฟังเราเมื่อวานนี้เนาะ นะครับ EPG เมื่อวานผมจำได้เลยมีนักทุนท่านหนึ่งถามมาผมบอกว่าเด้งให้ขายนะแสดงว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้ติดตามเรานะคุณเบสนะเพราะนั้นต้องติดตามเรานะ ฮะติด 5.2 ทำไงดี ตรงเนี้ยมันหลุดแล้วนะฮะหลุดเส้น10แล้วนะถ้าเต็มที่เลยเนี่ยตัวเส้น90นะฮะ 4.9 นะถ้าหลุดต้องคัดลอสออกไปนะฮะเมื่อวานนี้พี่สตีฟบอกแล้วนะว่าเดี๋ยวงบ Q1 ของเขาเพราะเขาเป็นงบเยื้องเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าโดนผลกระทบจากตัวโควิดเข้ามานะฮะเพราะนั้น แนะนำว่าถ้าเด้งไปเปลี่ยนตัวนะฮะ EPG นะครับ CKP นะครับแนวรับ 4.4 นะครับแนวต้าน 4.6 นะฮะแล้วก็ 4.8 นะฮะ เดี๋ยวผมขอปิดรับคำถามแล้วนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวจะเทรดแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อนะฮะปิดรับคำถามแล้วนะครับไม่ต้องถามกันเข้ามาแล้วเนาะนะฮะ โอเคสีตรังนะฮะ สีตรังยังไงนะฮะ สีตรัง 24.2 นะฮะแบม 25 จะทำอะไรไงดีสีตรังคุณก็กำไรนี่ฮะ 24.2 นะฮะตรงนี้ถ้าหลุดจริงๆมันหลุดมันก็ก้ำกึ่งนะเส้น10เนี่ยมันก้ำกึ่งมากนะฮะวันนี้ถ้าหลุด 24.7 ผมว่าขายล็อกกำไรนะฮะ แล้วก็แบมนะฮะ25 25ก็เท่าทุนนี่เนาะ ก็ถ้ากลัวก็เด้งขึ้นไปก็เปลี่ยนตัวไปนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงคือมันเท่าทุนก็คงต้องลุ้นอ่ะเนาะนะฮะ ก็ลุ้นไปหน่อยนึงแล้วกันนะฮะถ้าเด้งขึ้นไปถ้ากลัวก็ขายไปแต่ว่าดูแนวโน้มของตัวกราฟมันก็ไม่ได้เสียทิศนะฮะมันก็ยังยืนเหนือเส้น10ได้อยู่นะฮะ แบมตอบไปแล้วเนาะนะฮะ โอเคเปิดเทรดแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวประมาณนี้นะครับทุกท่านเนาะ CPO 71.5 โอ้โหมันใกล้ทุนนะเดี๋ยวเด้งขึ้นไปประมาณสัก72 50 73ก็ดูจังหวะขายบ้างก็ได้นะเพราะว่าเรามองว่าเซ็ตมันมีโอกาสย่อลงเนาะ ปตท.แนวต้านนะฮะคุณนงนภัสนะฮะปตท.ถ้าเด้งขึ้นไปเนี่ยผมมองแถว40 41นะดูจังหวะขายบ้างนะครับโอเควันนี้ก็ ประมาณนี้เนาะนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ